มดดำ ต่อสายตรงหาแจ็คแฟนฉันเคลียร์ปม มีแฟนใหม่ มูฟออนไวเวอร์ จากกรณีที่หนุ่มอารมณ์ดี แจ็คแฟนฉัน ประกาศผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าได้เลิกรากับคุณคุณัญญา แฟนสาวนอกวงการ โดยลดความสัมพันธ์เหลือเพียงเพื่อนที่ดีต่อกัน ต่อมาชาวเน็ตจับสังเกตว่าในภาพที่หนุ่มแจ็คเล่นสเก็ตบอร์ดมีมือปริศนาคอยจับไว้อยู่ จนถูกสังเกตว่าหรือเจ้าตัวจะมีความรักครั้งใหม่ มูฟออนไปแล้ว แต่ทำไมถึงมูฟออนไวเวอร์ งานนี้มดดำคชาภายกหูต่อสายหาแจ็คแฟนฉันทันที ซึ่งเจ้าตัวบอกไม่มี มีแต่ผู้ชาย ก่อนจะตอบว่ามูฟออนกับใคร ถ้าจ่ายตังค์ไม่นับเปล่า จากนั้นที่รถเมล์จะถามต่ออีกว่าเพลงทิ้งเราทำไม ตั้งใจจะตั้งชื่อนี้เลยหรือเปล่า ซึ่งเจ้าตัวก็รีบตอบอีกว่ามีคนบอกว่าสร้างกระแส พอเลิกกับแฟนน้องคุณก็ได้พูดในรายการแฉแล้วว่าเพลงนี้แต่งก่อนจะมีปัญหากันสักพักหนึ่งแล้ว ก่อนที่แองจี้ข่าวใส่ไข่จะแซวแจ็คแฟนฉันต่อว่าอย่าให้มีซิงเกิลที่3กลับมาคบกันนะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com